มาดูข่าวสารของมาเตโอ โควาซิชกันหน่อยครับมีรายงานบอกว่าตราหมีแอตมาดริดครับรอรับการเซ้งโควาซิชมาจากแมนซิตี้ได้เลยนะครับผม รายงานข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโวรายงานเมื่อคืนครับบอกว่ามาเตโอ โควาซิชมีโอกาสหวนคืนลีกลาลิกาสเปนนั่นแหละครับอีกครั้งหนึ่งนะหลังตกเป็นเป้าหมายสนใจของตราหมีแอตมาดริดนะครับ รายงานบอกว่าตราหมีแอตมาดริดสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับมาเตโอ โควาซิชครับหากแมนซิตี้จะปล่อยตัวมิดฟิลด์ชาวโครเอเชียนี้ออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า แมนซิตี้กำลังจะถ่ายเลือดครั้งใหญ่หลังจบฤดูกาลนี้ครับโดยคาดว่าแมนซิตี้จะโละผู้เล่นสูงวัยอย่างโยโดบรอยอีคายกุดูกันแบร์นาร์โดซิลวาหรือมาเตโอ โควาซิชโดยมีรายงานบอกว่าแมนซิตี้พร้อมจะขายมิดฟิลด์อย่างโควาซิชในราคา สามสิบ ล้านยูโร จากข้อมูลของมุนโดเดปอร์ติโวครับบอกว่าตราหมีแอตมาดริดครับสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับโควาซิชซึ่งเคยมีประสบการณ์การแข่งกับทางเรอัลมาดริดในช่วงปี สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบแปด เหมือนกันแต่ทางตราหมีเองครับอาจจะเจรจาต่อรองค่าตัวต่ำกว่าที่แมนซิตี้ตั้งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับเนาะ ถือว่าอาจจะต้องไปโลดแล่นนะครับที่ลาลิกาสเปนที่ที่เขาเคยเล่นมาก่อนนะครับเคยเล่นกับเรอัลมาดริดแต่ตอนนี้ตราหมีนะครับให้ความสนใจอยากจะเซ้ง เซ้งมาจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ถ้าหากว่า จะโละแล้วนะครับจะไม่ใช้แล้วเดี๋ยวมาที่ลาลิกาสเปนดีกว่าเอามาปลุกปั้นใหม่นะครับโอ้โหเพราะว่า จะทำทีมใหม่ทางด้านของแมนซิตี้ครับเพราะว่าอยากจะถ่ายเลือดครั้งใหญ่ นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่าอ่ะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับสถานการณ์ของมาเตโอ โควาซิชก็ถือว่าน่าสนใจเอาการเหมือนกันนะฮะ